ขอบคุณนะ ไม่ได้หยิบไม่ได้คว้าปืนเลยจริงๆนะ
Keep an eye out.
อย่าทำแบบนั้น ไม่น่ารัก อย่าทำเมอร์ซี่ ที่บ้านไม่มีให้เล่นหรอ โอ้ชิต
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
อย่าทำเราอย่าทำเรา ชนะแล้วชนะหรือเปล่า ลิง ลิง
ฮูฮูอะอะระวังตัว ไว้ให้ดี
เออ เออหวนคืนสู่วานร ไม่นะ เอซี่จะเป็นลิงไม่ได้แย่มากโอ๊ยอ่ะโอ๊ย จะตายพ่อจะตายแล้ว ตาย คูเล่าคูเล่าคูเล่าแล้วคูไหน ไม่ฉันอยู่ในไซแล้วทำไมเธอไม่มา ทำไมอยู่ในไซแล้วถึงไม่เข้ามา ต้องตามนะรู้ไหมอันนี้คือแบบคำแปล ไม่เป็นไรเธอเป็นลิงอยู่แล้วแย่มากไม่ ดิฉันไม่ได้เป็นลิง เนี่ย ฮูโออาโอทำความเคารพท่านแล้วฉัน เราไม่ได้เป็นลิงนะแต่จะให้เราเป็นลิงเหรอ ชอบให้เราเป็นลิงเหรอแบบว่า เราจะเป็นลิงทั้งเกมไม่ได้นะ ทำไมต้องทำความเคารพ ถ้าบอกว่า ได้เหมือนลิงมาจะโดน ทำได้เหมือนลิงมาก ทำได้เหมือนลิงอะไรไม่เหมือน อีซี่ก็แค่แบบไปเก็บกล้วย เก็บกล้วยมา เราต้องไปป่ากล้วย เราต้องไปป่ากล้วยเก็บเรียนรู้วิชา การเรียนรู้ตนคือการ ได้พัฒนา การใช้ชีวิต ถ้าคนไม่เรียนรู้และพัฒนาตนก็คือคนโง่ แต่เราเป็นลิงเราไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้ ได้ไหม อะไร เออ โดนรวบตุยไม่น่าเป็นลิงบ่อยเลย <laughs> หยุดเป็นลิงนะ อิซี่ต้องหยุดเป็นลิงก่อน
We have to try again.
แย่มาก อิซี่ต้องไปกลับมาเป็นคน เราต้องหยุดวิวัฒนาการ ย้อนกลับนะทุกคน คิดว่า อิซี่
勤能补拙。
ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮู้ ไม่ใช่ อย่าทำแบบนั้น นั่นเพื่อนข้า นั่นเพื่อนข้านะจะทำอะไร ฮู้ฮู้ฮู้พอแล้ว ไม่อิซี่ไม่อยากเป็นลิงแล้ว หยุด หยุดนะช่องแชท ไม่ จะให้อิซี่เป็นลิงไม่ได้นะทุกคน ยินดีต้อนรับนะ อันยอง อิซี่ก็เป็นคนสนในใจผมอยู่แล้วอู้หู หยุดเป็นลิงเดี๋ยวนี้เลยนะ บอกแล้วว่าคนเราไม่ได้เป็นลิงแล้ว จะกลับไปเป็นลิงทำไม ก็ <laughs> นั้นเรามาต้อนรับแบบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลอรี่อีซี่จีด้วยนะคะฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮ่า ถามว่าพูดแล้วจะเหมือนเดิมอีกรอบไหม ไม่นะคะ อย่าร้องขอให้มันเหมือนเดิม อู้ฮู้กะฮู้ฮู้กะกะนี่คือชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของท่าน แย่มาก ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮ่า